หน่วยที่ 5 การติดตั้งโปรแกรม Joomla การจำลองเครื่องเป็นเซิร์ฟเวอร์ Joomla คือโปรแกรม Open Source จำพวก CMS Content Management System ใช้สำหรับสร้างเว็บไซต์ มีความปลอดภัยสูงและเป็นที่นิยมมาก ก่อนการติดตั้งโปรแกรมต้องจำลองเครื่องให้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก่อน คือต้องใช้โปรแกรมจำลองเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วย XAMPP หรือ AppServ 1. ขั้นตอนการติดตั้ง WAMP Server 2. สร้างฐานข้อมูลสำหรับสร้างเว็บไซต์ การติดตั้งโปรแกรม Joomla 1. ตัวอย่างไฟล์ที่เป็นไฟล์นามสกุล zip 2. แตกไฟล์ zip นำไฟล์ทั้งหมดไปไว้ที่ WAMP สร้างโฟลเดอร์ใหม่ตั้งชื่อว่า Joomla 3. ติดตั้ง Joomla Step by Step พิมพ์ Address และทำการเลือกภาษาในการติดตั้ง ใส่ชื่อเก็บเว็บไซต์ อีเมล คำอธิบายเว็บไซต์ ชื่อผู้ดูแลระบบ รหัสผ่าน 2 ครั้ง กำหนดค่าออนไลน์ แล้วคลิกต่อไปมุมบนขวา 4. ป้อนข้อมูลการตั้งค่าโปรแกรม โดยการกำหนดชื่อผู้ใช้ ฐานข้อมูล รหัสผ่าน ชื่อฐานข้อมูล ซึ่งหากมีข้อมูลเดิม ต้องเลือกระหว่างสำรองหรือข้อมูลลบทิ้ง จากนั้นให้คลิกที่ถัดไป 5. หน้าต่างนี้เป็นหน้าภาพรวม ให้เลือกคลิกข้อมูลตัวอย่างในรูปแบบต่างๆ 6. โปรแกรมจะทำการคัดลอกข้อมูลลงในฐานข้อมูลที่สร้างไว้โดยในที่นี้ฐานข้อมูลชื่อ EMF 7. หน้านี้ระบบจะบอกว่าชื่อผู้ใช้งานคือ admin ระบบจะบอกให้ทำการลบหรือเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ Installation ให้ทำการคลิกลบโฟลเดอร์ Installation หรือเปลี่ยนชื่ออื่น และในเวอร์ชันนี้จะมีออปชันพิเศษเพิ่มมาคือการติดตั้งภาษาโดยการเลือกคลิกที่ขั้นตอนพิเศษการติดตั้งภาษา การเลือก Config 1. การติดตั้งหลักในส่วนของไซต์ การติดตั้งหลักในส่วนของ System 3. การติดตั้งหลักในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ 4. การติดตั้งหลักในส่วนของ Permission ส่วนประกอบของ Front End 1. ส่วนของเมนูต่างๆ 2. ส่วนของแบนเนอร์ 3. ส่วนของบทความคอนเทนต์หรือเนื้อหา 4. ส่วนของโมดูลต่างๆ หลักที่ติดตั้งมาหากมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ จะเปลี่ยนตามด้วย สามารถตรวจสอบโมดูลต่างๆ ได้